สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม Robot Map ที่มีชื่อว่า เอ่อ เวท อะไรก็ไม่รู้ ก็คือ <laughs> แมปยกรถ ยานพาหนะนั่นแหละครับ โอ้ย เนี่ย ซึ่งเวลาผมเดินเนี่ย มันชอบ เนี่ย เวลาผมเดินตลอดเนี่ย เวลาผม <laughs> ยังไงก็ไม่รู้ มัน เนี่ย คือเกะ เอาฆ่าคนมาตายหนึ่งคนดูว่าการป่านั้นเปล่าประโยชน์ ใครตายเนี่ย ใครตายขอ ต่อยซ้ำหน่อย โอเค ซึ่งผมก็ยังอยู่ในระดับโปรโปรอยู่ อันนี้คือเออครั้งแรกเลยที่ผมมา มาเล่นแมปนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกถ่ายคลิปครั้งแรก ซึ่งผมไม่ได้เล่นแมปนี้มาตั้งหนึ่งปีแล้ว ผมก็เลยแบบเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ผมเป็นนูบของตัวใหญ่เลยอะ่ะ เนี่ย คนตัวใหญ่นึกว่าผมเป็นนูบแต่ผมเป็นโปร คนตัวใหญ่เขาเป็นแฮกเกอร์อยู่ อันนี้คือระดับนูบโปรแฮกเกอร์แล้วก็เอิ่ม god นะ คือ map นี้ไม่มีระดับเออ แต่ว่านูบมันต้องเป็นตัวผอม แล้วใครปารถมาใส่คอผมเนี่ย ยกไปยก ยก ยก โอ้ย คือผมงงตลอดเลย เวลาผมยกผมเผลอไปกดอันนี้ด้วยแล้ว <laughs> เวลายกอาจจะมีอะไรมา มาบังหน้าจอด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย บอส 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 เพื่อน นี่ แค่หนึ่งพันเอง แต่ผมห้าหมื่น เร็วๆ มีคนสี่คนเข้ามา มี มี ไม่มีแฮกเกอร์เข้ามาเลย แฮกเกอร์ คนนั้นคือแฮกเกอร์ เร็วๆเข้ามา ไม่งั้นเราไม่สามารถฆ่าบอสได้แน่ นั่นแหละ เยี่ยม ไม่ แฮกเกอร์ แต่อย่างน้อยผมก็มีคนนี้นะ เขาเก่งกว่าผมอะ ผมยกเป็นรถเอิ่ม เฮ้ย ราชาเซิร์ฟ นี่เขาเป็น god god นั่นแหละ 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 เข้ามาเยอะๆเลย ก็รอไว้หน่อยนะครับ รอไว้หน่อย อย่าเพิ่งไปไหนนะ เหลือแค่ยี่สิบห้าวิแล้ว เร็วๆ อย่า อย่าเพิ่งไป นั่นแหละ อยู่เฉยๆ อย่าเพิ่งไปไหนนะ ห้ามออกจากแมปก่อนนะ ห้ามออกจากตรงนี้ด้วย เหลือแปดวิแล้ว หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เย้ โอเค มาแล้ว นี่มี skill ต่อย แล้วก็ เล็งนะครับ โอเค ปาใส่บอสเลย เออจริงๆแล้วเราต้องปาใส่อันเนี้ย มันเหมือนวิธีการสู้กับ Ender Dragon ใน Minecraft เลยนะ เอาก๊อตหายไปไหนอะ เออ อย่างน้อย โอ้ ได้สี่สิบสองเลย โอเค ผมจะได้ไปเอิ่ม อัพสัตว์เลี้ยงผม ให้การยกผมได้สิบห้าก่อน สัตว์เลี้ยง เลย ไม่พอ โอเค <laughs> แล้วก็อีกอันนึงก็คือวิธีฟาร์มเงินก็มีอยู่ค่า ค่าบอส แล้วก็สู้กับมอดที่ มอนที่เป็นซอมบี้ เนี่ย นี่แน่ ซึ่งผมทีเดียวได้ทุกตัวแล้ว แล้วก็มีกล่องให้ตีด้วยนะ เนี่ย กล่องมันจะได้เยอะกว่าซอมบี้ปกติสิบเท่า แล้วก็เออ แล้วก็ได้เยอะกว่าซอมบี้ขั้นสูงสุดประมาณเกือบสองเท่าอ่ะ เพราะว่าคืออันซอมบี้ขั้นสูงสุดเนี่ยมันจะเอิ่มสุ่มว่าเราจะได้เอิ่ม หกเหรียญหรือว่าห้าเหรียญ แล้วก็อันกล่องก็สุ่มด้วยนะว่าเราจะได้กี่เหรียญ ก็คือเป็น มันจะมีอยู่แปดเหรียญถึงสิบเหรียญนะครับ คำรามอยู่ นี่แน่ปาไปคือ ก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปเนี่ยมันเกิด มัน รู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ซอมบี้มาบุกฐานผม แล้วมันเป็นซอมบี้ขั้นสูงสุดด้วยนะ คือ พวกตัวเล็กๆก็หนีกันไปหมดเลย ผมเลย พยายามคุ้มกันตัวเล็กๆได้ คือได้ทั้งหมดยกเว้นตัวเดียว คือมีคนนึงเขา หนีซอมบี้แต่ก็ไม่รอดอ่ะ แล้วก็ผมก็ล้างแค้นให้เขา เดี๋ยว มัน อุ้ย มันมี มันมีระดับด้วย อยู่ข้างบนหัว อ๋อ นี่ไง ผมก็ดูระดับข้างบนหัวเขา ซึ่งผมยังไม่มีระดับเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูตัวสแตทผมหน่อยสิ ผมเป็นระดับนี้ มันหมายความว่ายังไง อ้า ผมยังเป็นระดับโล่ โล่ดำอยู่ ผมต้องกลายเป็นโล่สอง โล่น้ำเงินดาวสองอันให้ได้ อืม เดี๋ยวก่อนนะ อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมอัพตัวนี้ ได้นี่ เยี่ยม อัพเลย ต่อไปหนึ่งร้อย โอเค อัพไม่ได้ ยกได้ทีละสิบสี่มาเดิม เฮ้ย สงสัยต้องฟาร์มเหรียญอีก เฮ้ย บอส บอสใช้หนึ่งหมื่นห้าพันหรอ ไหนลองจริงด้วย โอเค บอกเลยว่าบอสตัวนี้ ไม่คณามือพวกเราหรอก เพราะว่าเรามีเอ่มโล่น้ำเงินสองดาวอยู่ ฮ่าฮ่า แล้วเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี้ด้วย รออีกหนึ่งนาทีนะครับ อืม เมื่อไหร่จะไปได้เนี่ย อืม อืม รอนานแล้วนะ อืม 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 กลับไปตอนที่เข้าได้เลยดีกว่า ตอนนี้ครับ คืออันเอิ่ม <laughs> โลดน้ำเงินสองดาวทองเนี่ย เขาหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าเขาออกจากเซิร์ฟหรือว่าอะไรผมแค่อยู่อันนี้เฉยๆแล้วสนใจแต่การยกอะค่ะ โอเค เข้าเรื่องเลยกว่า โอเค เหลืออีกสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เย่ อืม อืม เลือดเยอะมากก่อนของเลือด นี่เล็งไว้เลย แต่ว่าผมยังสู้มันไม่ได้หรอก <laughs> ต้องให้อันระดับกอดมาสู้อะ เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้ อย่า อย่า อย่ามาทำฉัน อย่าเพื่อนมาล่อหน่อย ฉันจะไม่ เอื้อ อืมยา ซอมบี้ยากเลยอ้ามทนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว นี่ นี่ จะหนีฉันเหรอ ฮะ หนีฉันเหรอ อดเลย ถ้าผมเข้าไปต่อไม่ได้ด้วย เนี่ย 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 แต่อย่างน้อยก็ยังมีกล่องอยู่ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ต่อยกล่องเลยดีกว่า กล่องน่าอันนี้ น่าจะได้สักประมาณสิบนะ หรือว่าแปด สอง แค่ซอมบี้ ปกติสองตัว มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ แต่กล่องอันนี้มันต้องเออ มันแบบเป็นพันทีเลยอะสองพันห้าร้อย เออ ถ้าต่อยกล่องอันนี้จนไม่แตกมันก็ไร้ประโยชน์ใช่ไหม จริงด้วยสองพันห้าร้อยแล้วมีคนไปต่อยถึงหนึ่งร้อย ฮะได้ตังค์มาหนึ่งบาท ฟรีด้วย หรือว่าได้ตังค์มาจากการต่อยอันนี้อืมไม่รู้อะ อืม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 ไม่ต่อยแล้ว ผมว่ามันน่าจะได้สักประมาณ หนึ่งล้าน ให้มันคุ้มกับการต่อยหน่อยไหม อืมอืมอืม ได้สอง ทำไมมันต้องได้อุ้ยอะไรนะเดี๋ยวเรือรบ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นผมว่าถ้าผมอันนี้เต็มแล้วมันน่าจะเปลี่ยนเป็นเฮลิคอปเตอร์ มั้ง หรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย ห้าพันโอเครอบอดเหมือนเดิมสามนาที รอนานจัง เท่าไหร่กันวันนี้เนี่ย พี่อย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไป อย่านะ อย่าไปแม้แต่นิดเดียวนะโอเคยังอยู่ในนี้อยู่ ห้ามไปห้าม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  บอกว่าห้ามไง ห้ามเนี่ยปาไปเลยห้ามไปนะ อย่าเพิ่งไปไม่ไม่งั้นผมจะจะเอานี้ขว้างใส่พี่เนี่ยรถรถขว้างใส่พี่ นี่ นี่ ห้ามไปรู้ไหมนี่ขว้างใส่เลย ห้ามไปนะห้าม ห้ามไปนี่แหละขว้างไปเลย การขว้างจะทำให้คนอื่นนั้นเอิ่ม ไม่กล้าออกไปเพราะว่า ถ้าออกไปต้องเจ็บแน่ๆห้ามออกไปนี่แน่หลัง <laughs> เมื่อกี้ผมใช้เอิ่ม จุดอ้าบอกว่าห้ามไงห้ามอ่ะ ไม่เข้าใจใช่ไหมไม่เข้าใจใช่ไหมอ่ะเขาอยู่ใน safe zone ตรงนั้นแล้ว มา ไม่ไม่ โอ้ นึกว่า นึกว่าจะไปพี่แพ้ขว้างใส่คนเล่นนี่เอง อู้ มาแล้ว ยา แล้วผมอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างหลังบอส แล้ว ผมชี้ไปไหนเนี่ยเอ้ยนั่นแหละชี้ไปหาบอสสิเฮ้ยอีกแล้วทำไม เอ้าเดี๋ยวซอมบี้มันเข้ามาด้วยเหรอ หรือว่าบอส อันนี้มันเรียกซอมบี้มาเอ้ยเพื่อนช่วยเราด้วย เพื่อนนั่นแหละ ช่วยเราด้วย เพื่อน มาช่วยเราด้วยเนี่ยเนี่ยบอสคิงคองมัน เออ เออ นี่แน่นี่แน่ต่อยขาต่อยขา นั่นแหละเพื่อน ช่วยเอามันไปทางอื่นได้ไหม เนี่ยจะตายแล้วเพื่อนช่วยมาล่อให้เราหน่อย เออ อุตส่าห์จะ คลิปนี้ ทุกคลิปเลย ไม่ใช่ทุกคลิปหรอก เป็นทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ โอเคครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดจะหันหน้าไปไหนเนี่ยเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยครับบ๊ายบาย นี่ จะหันหน้าไปไหนนักหนา ให้มองหน้าหน่อยได้ไหม เฮ้ย